สวัสดีครับอัตราในเรือนะครับ ทดสอบรถกันนะครับ เป็น Honda Accord รุ่นใหม่ที่เป็น generation ที่ สิบเอ็ด ของ Accord นะครับวันนี้เรามาถึงภูเก็ตจะขับไปที่พังงาและกระบี่ แล้วก็กลับมาที่ภูเก็ตอีกประมาณ สองร้อยกว่ากิโลนะครับ Honda Accord ออกมาถึง สาม รุ่นคือ E E L R S นะครับ เราจะอยู่กับรุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปเนี่ยทั้งทั้งวันเลยนะครับ เราก็จะได้ลองเส้นทางทั้งมีทั้งทางโค้งทางตรงใช้ความเร็วสูง แล้วก็วิ่งผ่านเนินต่างๆ ในภูมิประเทศทางภาคใต้นะครับอลองขับกันกันทั้งวัน แล้วก็มาเล่าให้ท่านผู้ฟังว่า Accord รุ่นนี้มีข้อดีข้อเด่นด้อยยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ท่านฟัง
ตอนนี้อยู่ในห้องโดยสารแล้วครับกำลังเดินทางกันครับ เป็นการทดสอบแบบ ยาวๆ แล้ววันนี้ผมก็นั่งอยู่กับพี่แอ๊ะฮะอาถาในเรือครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะ เป็นผู้ร่วมทดสอบในครั้งนี้ด้วยฮะแล้วเดี๋ยว
ครับ ก็อยู่กันมาทั้งวันเลยนะครับคันนี้อยู่นั่งกับ
ใช่ครับ <laughs>
นั่งกับคุณโต้งมาตั้งแต่เที่ยงนะครับจนนี่จะจะห้าโมงเย็นอยู่แล้วนะครับก็ เราขับกันมาทั้งวันแล้วก็เป็นผู้ขับบ้างผู้นั่งบ้างนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันแชร์ความรู้กันว่าเอ้ยเป็นความรู้สึกเป็นยังไงขับมาแล้วชอบไม่ชอบอะไรนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ
ครับ ได้ครับพี่ เดี๋ยวเป็นเรื่องของสมรรถนะก่อนครับ ในการขับครั้งนี้ครับพี่แอ๊ครับ
ครับ
พอเริ่มต้นมานี่กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ลิตรของเขา
โอ้เหลือเฟือครับเหลือเฟือเพราะว่ามันมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยนะครับก็อัตราเร่งอารมณ์เดียวกับรถไฟฟ้านะครับรถไฮบริดเนี่ยบางทีก็ทำด้วยไฟฟ้าล้วนแล้วก็พอถึงระดับความเร็วคงที่แล้วเนี่ยก็จะมีเครื่องยนต์มาทำงานเต็มที่ก็ระหว่างนั้นก็มีสลับไปสลับมานะครับบางช่วงอาจจะมีทั้งเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันเลยนะครับทำพร้อมกันเป็นระบบไฮบริดเลยนะครับแต่ว่าการตัดต่อเนี่ยนิ่งมากนะครับเนียนมากถ้าจับไม่ได้ว่าตอนนี้วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ตัดต่อเนียนไม่ได้ตัดเห็นชัดเจนว่าตอนนี้ใช้ระบบนี้แล้วก็ตัดอีกระบบหนึ่งนะครับเกียร์
ครับ ครับ ครับ
ซี วี ที ก็นุ่มนวลนะครับ
ใช่เป็น อี ซี วี ทีด้วยตัวนี้
อ่าอีซี วี ทีครับที่เราวิ่งกันมาค่อนข้างเร็วเนี่ยเมื่อกี้เราดูมาตรวัดก็ยังสิบหก
ครับ ใช่ครับดูเลนส์สิบหก
สิบหกกิโลลิตรนะครับ สิบหกจุดห้า
ใช่ครับ
กิโลลิตรก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยนะครับขนาดเราใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับตอนที่วิ่งกันมา
เออ ประหยัดเลยฮะ
ครับ
นี่ความรู้สึกผมนะพอได้ลองกดคันเร่งขึ้นเร็วมาก
มันเหมาะ คันเร่งดีมากครับเร็วเร็วครับเร็วเมื่อเช้าเราก็วิ่งกันมาพอทางโล่งๆนี่เราก็ลองกดคันเร่งดูโอ้เร็วเร็วอัตราเร่งที่ทันใจมากนะครับ
ใช่ฮะ ครับ เนี่ย Head Up Display เขา
อ่าครับ
มีส่งสัญญาณเตือนโดยการกระพริบไฟฮะ
อ่าครับ
โอ้
มีมันมันก็
เวลาที่เราใกล้รถคันหน้าเกินไป
ผมว่าถ้าจะเหมือนรถยุโรปแล้วนะครับพูดถึงราคาบางคนก็บอกว่าแพงประมาณ
<laughs> ครับ
ล้านห้าตัวท็อปที่เกือบล้านแปดนะแต่ว่าเราก็ล้านแปดเนี่ยเราก้าวไปเล่นรถยุโรปเลยหรูๆเลยดีไหมอะไรเงี้ยรถยุโรปตัวเริ่มต้นนะครับสมมติเราเราเพิ่มเงินอีกสักสองสามแสนเนี่ยได้ตัวเริ่มต้นของรถยุโรปแต่พอมาดูแล้วเนี่ยโอ้โหตัวท็อปของ
ครับ อืม
Honda นี่มันก็ล้านแปดก็พอแล้วพูดถึงแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่แล้วก็
ครับ
body ที่ท็อปของ Honda แล้วนะครับ
มันรุ่นธงหนึ่งด้วยพี่
ถ้าเทียบอย่างง่ายจะดูว่าล้านแปดเนี่ยราคาไม่สูงแล้วก็ให้อะไรมาค่อนข้างครบเลยแบบเกินพอเลยแหละนะ
ใช่
ทั้งระบบต่างๆเครื่องยนต์ก็ดีมากนะครับเครื่องยนต์ทั้งแรงทั้งประหยัดไฮบริดตัวนี้ผมว่าโอเคและขับดีนะครับ
โฉมนี้นี่เขา มีการให้ระบบความปลอดภัย Honda Sensing เนี่ยฮะ
ครับทุกรุ่นเลยทุกรุ่นย่อยเลยนะครับสามทั้ง
ทุกรุ่นเลยใช่ครับ
E E L R S เนี่ยให้หมดเลยนะครับอย่างเครื่องเสียงที่เราชมกันเมื่อเช้านะโอ้เครื่องเสียง Bose เมื่อเช้าเขาบรรยายว่าเครื่องเสียง
ครับครับ <laughs> ใช่ใช่ เมื่อกี้
Bose เนี่ยมาพัฒนาร่วมกันกับทาง Honda นะครับผมก็ลองให้คุณโต้งลองเปิดให้ฟังนะผมเป็นคนขับคือถ้าหลับตาเนี่ยเรานึกว่าอยู่ในห้องฟังเพลงกันเลยนะมิติเสียงดีมากนะครับและเสียงละเอียดมากนะครับเสียงทุ้มเสียงแหลมนี่ละเอียดเลยเท่าที่เรานั่งรถญี่ปุ่นมาคันนี้เสียงดีที่สุดแล้วนะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่คือการทำงานของเขาเขาไม่ใช่ไปเอาเครื่องเสียงมาติดไม่ได้ไปหาซัพพลายเออร์มาติด
ใช่ใช่ใช่ modify เลย
แต่เขา
แล้วก็วางตำแหน่งลำโพงลำเพลิงแล้วและ
<laughs>
Bose นี่ผมว่าก็สุดยอด
ของเครื่องเสียงเหมือนกันอ่า
สุดยอดระดับหนึ่งแล้วในระดับแนวหน้าแล้วนะครับเครื่องเสียงทั้งรถยนต์ทั้งบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ก็การเก็บเสียงเนี่ย
ครับ
ดีจริงนะครับเก็บเสียงนี่เงียบเงียบกริบเลยไม่ใช่ว่าเสริมขอบยางเฉยๆนะเพราะว่าเขามีระบบ
ใช่ ไม่ใช่ครับ อ่า
อ่าอิเล็กทรอนิกส์ที่ตัดเสียง
ใช่เมื่อกี้ผมผมลองถามเขาแล้วฮะลองถามวิศวกรของเขาแล้วว่าไอทีเขาว่าเซ็นเซอร์ที่ให้มาในการลดเสียงจากพื้นถนนขึ้นมาเนี่ย
มีกัดขึ้นเสียงอะไรนะครับ ครับ
มันมีวิธีการทำงานอย่างไรเขาบอกว่าพอเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยตรวจจับได้ว่ามีเสียง
ครับ มีเสียงเข้ามานะ
เกิน limit ที่เขาตั้งไว้เนี่ย
ครับ
ลำโพงที่มีอยู่เนี่ยเขาจะส่งคลื่นเสียงออกมา
เอ่อ
ตัดเสียงที่เข้ามาจากภายนอกให้มันเกิดความเงียบเนี่ยหลักการทำงานของเขาเป็นแบบนั้นเลยครับพี่ครับ
ครับ โอ้ แต่เงียบจริงเงียบเงียบมากทำให้การฟังเสียงเพลงเนี่ยโอ้โหคือสุนทรีมากรถพอเก็บเสียงเงียบมันก็เหมือนห้องฟังเพลงละรุ่นย่อยทั้งสามรุ่นเนี่ยให้เครื่องเสียงเดียวกันนะครับ
ครับ
ให้หมดเลยเหมือนกันหมดทั้ง Bose ทั้งชุดเลยไม่บางส่วนใหญ่ที่เราเจอคือ
อืม
Bose เนี่ยเป็นรุ่นตัวท็อป
ครับส่วนมากส่วนมากเมื่อก่อน
แต่ว่าในฮอนใน Honda เนี่ยเขาจะเครื่องเสียงชุดนี้มาทั้งหมดนะครับ
อ่า อื ม
แล้วก็ยางเป็นสิบแปดอะไรเงี้ยนะให้มาค่อนข้างจะดีแล้วฮะมิชลินตัวดีเลยนะครับ
ครับ ครับมิชลินด้วยนะฮะตัวนี้โอ้ ใช่แล้วนี่คือถ้าเราขับเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนโหมดการขับนะครับเป็นโหมด
ตัว ครับ
normal ปกติเลยฮะก็คือการทำงานของเขาเนี่ยมันจะสลับกันไปสลับกันมา
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตอ่าสมมติผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ต
ครับ อ่าแล้วปัดจะแดงแบบเร้าใจมากนะครับ
หน้าปัดแดงครับ แล้วก็จะมีเสียง เสียงขึ้นมา
อ่าเสียงจะดังขึ้นมาหน่อย
เนี่ยฮะ ใช่เป็นเสียงเขาบอกว่าเป็นเสียงสังเคราะห์
ก็เร้าใจ เพิ่มเพิ่มความเร้าใจในการขับแต่เร็วเร็วนะครับ
ใช่ จะช่วยความสนุก
แต่แต่ว่าความความเร็วเนี่ยเร็วขึ้นเยอะอัตราเร่งปื๊ดเลยนะแบบ
ใช่มันเหมือนอัตราทดมันถูกถูกปรับขึ้นมา
พอไปเป็นระบบสปอร์ตแล้วเนี่ย ใช่ใช่ครับขับสนุกขึ้น
ให้รอบเครื่องยนต์มันดูสูงขึ้นให้เกียร์มัน
ดูดูกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับ
ใช่ครับ เนี่ยฮะ ในรุ่นนี้ก็ยังมีไอ้นี่ด้วยครับพี่อ่า individual
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับปรับปรับ
ในการปรับ
ส่วนตัวได้อะไรได้รายละเอียดลงไปได้เยอะนะครับปรับได้เยอะมากทั้งอุปกรณ์ต่างๆมีระบบนำทางนี่ถือว่าดีมากนะครับชัดเจนนะครับ
ครับ ดีไหมครับเป็น Google ใช่ไหม
จอจอนี่ก็ชัดเจนนะครับแล้วก็มองดูว่าเอ้ยโหรถล้านแปดพอมาดูอุปกรณ์ต่างๆแล้วดูการขับแล้วเนี่ยได้รถแบบดีๆที่แบบดีเทียบเท่ารถยุโรปแล้วนะผมว่ามันแล้วอุปกรณ์เยอะกว่าด้วยนะครับบางอย่างนี้ดีกว่าด้วยนะครับ
Google ครับ ราคานะพี่นะ ครับ ครับ แล้วเมื่อกี้ผมลองมองจากด้านข้างมิติตัวรถของเขาอะฮะมันดูแบน
ครับ
และกว้างแต่
แบบเตี้ยดูแบบในสูงโย่งนะดูสปอร์ตนะ
แต่ แต่พอเรามาอยู่ในห้องโดยสารความรู้สึกทัศนวิสัยในการมองกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะ
นะกระจกกว้างมากครับกระจกกว้างมาก
<laughs> มันดูไม่แคบเลยครับเพราะว่าในการที่ออกแบบคอนโซลหน้าดูลาดลง
ใช่ใช่ ใช่ แล้วดูเรียบ
ใช่ครับมันเลยดูให้
เรียบหรูมาก
มุมมองด้านหน้าดูกว้างมากแล้วก็ด้านข้างก็กว้างด้วยครับพี่
ครับ ตอนนี้ฝากระโปรงค่อนข้างยาวนะ
ครับ
เรามาดูอย่างเงี้ยฝากระโปรงค่อนข้างยาวแต่ว่าขับทางไกลเนี่ยโอ้สบายนะครับสบายจริงเป็นรถที่ขับสบาย
สบายไหมพี่ ครับ
ไปเชียงใหม่ภูเก็ตได้เลยนะ
<laughs> ในรุ่นที่เราขับนี่เป็นรุ่น อาร์ เอส ด้วยนะพี่นะ
ครับ
เนี่ยเขามี lane keep มาให้ด้วยนะครับถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยว
อ่า พอ พอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันจะมี
ใช่
Lane Watch ด้านข้างให้ดูเพื่อความชัดเจน
ใช่ แล้วถ้า ถ้าออกนอกเลนก็เขาส่งสัญญาณเตือนแล้วก็ดึงพวงมาลัยหน่วงหน่วงหน่วงกลับมาหน่อยฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็น Honda Sensing ที่เขาให้มาครับเป็นในทุกรุ่นย่อย
ให้ทุกรุ่นนะครับให้ทุกรุ่นเลย
โอ้โหนี่ถือว่าดีมากครับพี่
เป็นระบบความปลอดภัยที่ดีนะครับแล้วก็มีระบบที่เตือนเวลาออกนอกเลนอะไรพวกนี้นะแล้วก็ระบบเตือนเมื่ออยู่ใกล้ๆคันหน้าแล้วก็มี
ครับ
Adaptive
ครับ
Cruise Control นะครับที่แบบความเร็วต่ำแล้วก็
Cruise Control ครับ
คือคือ
ติดตามรถคันหน้า
คือตั้งมาในเมืองเนี่ยวิ่งตามคันหน้าเดี๋ยวชะลอเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวไฟตามเลยแล้วก็ไปจัดการเขาจัดการให้เสร็จนะครับ
ครับ อืมแต่ที่ผมชอบอีกอย่างนะพี่แอ๊ครับเนี่ยฮะหน้าจอ
แล้วก็ อ่าสวยมาก
เรือนไมล์
ครับ ปรับเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะเออฮะ
ใน <laughs> ใช่ครับ เรือนไมล์ของเขานี่ในโฉมนี้เป็น full digital นะครับ
ครับโอ้หรูหรามากไม่เคยเจอมาก่อนเลย
ท่านผู้ชมไม่ไม่ ไม่ธรรมดาฮะ
อ่ามันแบบ
นี่เป็น full digital ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะสามารถดึงแผนที่ขึ้นมา
ครับ
โชว์บนหน้าจอเรือนไมล์แบบเต็มระบบได้เลย
ครับ อ่าสวยเหมือนเหมือนเล่นเกมเลยนะครับ
ใช่ครับเหมือนมากครับ
เออสวยงามสวยงามจริง
เอ๋ เอ๋
ถ้าเผื่อเปิดไฟหน้าแล้วเนี่ยกลางคืนเนี่ยก็จะเป็น ambient light นะครับโชว์ได้แต่ว่ามีข้อแม้ว่าคุณต้องเปิดไฟหน้าว่าเป็นกลางคืนนะนะ
ครับ ครับไฟ ambient light ถึงจะขึ้น
พอเปิดไฟหน้าเนี่ยคุณจะ ambient light ก็จะมีปรับสีปรับอะไรได้ความสุนทรีในการขับขี่นะเป็นมีแสงไม่รบกวนสายตานะครับ
ใช่ แล้วเวลาเลี้ยวในรุ่นนี้นะในรุ่น อาร์ เอส เขามีไฟ
อ่าไปด้านข้างด้วยครับครับฮะ
ส่องสว่างด้านข้างด้วยครับอ๋อตาม
ขอให้มารายละเอียดครบครบจริง
ตามไฟเลี้ยวถือว่าโอเคนะ โอ้นี่ให้มาถือว่าจัดเต็มนะท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดารอบนี้บอกได้เลย
ครับ
Honda
ให้อะไรให้หมดมีอะไรมีอะไรให้หมด
เปลี่ยนไป <laughs> ไม่มีอะไรที่ที่แบบเอ้ยกักกักไว้ไม่มีแล้วอันนี้คือ
กักกักไว้นะมันไม่ได้แล้ว กักไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่
บางตัวก็อาจจะกักไว้เพื่อตอนไม่ได้เชนอะไรเนี้ยตกโหแต่ว่า
ใช่ รุ่นนี้เรียกว่า
ผมผมก็ยังนึกว่าเล่นๆว่าตอนไม่ได้เชนเขาจะเอาอะไรมาให้เนี่ยเพราะว่าตอนเปิดตัวก็ให้มาเยอะทีเดียวนะแล้วก็
ครับ ในรุ่นนี้จัดเต็มจริงนะ
ใช่ใช่ฮะ
โอ้
คือช่วงล่างระบบเดียวกันแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าการเซ็ตนะแต่ว่าเครื่องยนต์เหมือนกันแน่นอนนะครับ
ครับ
แรงใช้ได้เลยนะครับอัตราเร่งเครื่องสองพันนี่เร็วเลยวิ่งทางไกลนี่
อืม โอ้โห
ร้อยยี่สิบนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับแบบ
เงียบเงียบมันเงียบมากฮะ
มาไปฮะเดินทางไกลนี่สบายๆแล้วมันไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อย
ขับไปร้อยยี่สิบกว่ากิโลเนี่ย ไม่เหนื่อยเลยนะครับวิ่งสบาย
อืม ส่วนงานประกอบเป็นไงบ้างครับพี่แอครับเนี่ยฮะ
ๆเนียนครับโอเคนะผมว่าการให้สีการอะไรดูขรึมมันนะ
พวก ครับ
แล้วดูเรียบๆแล้วก็ดูเป็นพลาสติกบ้างเป็นหนัง
หนังดูบุนุ่มฮะ
นะฮะบุนุ่ม
โอ้โหรอบคันเลยนะ
หนัง soft touch นะแล้วก็
เป็น soft touch เลยครับพี่
และอารมณ์คล้ายๆบางบางส่วนคล้ายๆกับ Civic หรือ ซี อาร์ วี นะครับเป็นสแกนสแกนนะ
ครับ ช่องแอร์ครับ
คือทันสมัยที่ไม่มีช่องเสียบ ยู เอสบี
ใช่
อะไรเงี้ยมีมีครบนะครับแล้วก็
ขาดไม่ได้เลย Experience Select Dial ของเขาครับ
ครับ
นี่ครับปุ่มกลาง control ได้ทุกอย่าง
ครับ
สามารถจะบันทึกสิ่งต่างๆเอาไว้ได้ หมายถึงว่าแอร์ความสว่างไฟ ambient light
ครับ อ่ามันมัน control จะ control ได้หมดนะครับ
ใช่บันทึกเอาไว้ได้หมดเลยครับพี่ นี่ฮะสมมุติมีแปดคนเลยนะเขาบอกได้แปดคนเลย
มันค่อนข้างจะทันสมัย แต่บอกคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางทั้งคู่นะทั้งซ้ายขวาเลยไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้ขับนะผู้ผู้นั่งก็ได้ปรับได้แปดทิศทางนะครับ
ใช่ฮะ ครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมแบบ เข้าโค้งในรุ่นนี้ พี่แอ๊ขับมาก็เร็วเมื่อเช้าก็ถือว่าเข้าโค้งคุมได้ง่าย คุมอยู่หมดเลย
ครับ ออกแนวนุ่มๆนะแต่ว่าไม่แนวสปอร์ตอย่างตัว
อ่า
Civic ที่เราเคยขับเนี่ยจะออกแนวสปอร์ตแต่คันนั้นนะ firm มาก
ครับ
ทั้งพวงมาลัยเครื่องยนต์ตัวนั้นน่ะทั้งสปอร์ตเลยเหมาะซิ่งๆเลยนะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่ใหญ่หรูหราภูมิฐานการเข้าโค้งเนี่ยผมว่าอารมณ์ที่ช่วงล่างนุ่มแต่ว่าก็ไปได้นะครับก็คือให้ความปลอดภัยในการขับขี่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงกับ
ครับ
firm แน่นเหมือนเหมือนพวก Civic อะไรเงี้ยนะมันก็
Civic ที่เน้นสปอร์ต
คือ Honda เขาก็เซ็ตได้แหละ
character ใช่ครับ
เซตได้ว่าจะเป็นหนึบขนาดไหนเขา position ว่ารุ่นนี้เป็นผู้ใหญ่หรือว่า
อ่า character ไม่เหมือนกัน character ของรถได้
อาจจะหนุ่มหนุ่มที่เกือบเกือบจะผู้ใหญ่แล้วอายุสักสามสิบสี่สิบไปขึ้นไปเนี่ยความหรูหราครอบครัวในครอบครัวมากกว่านะครับ
และที่สำคัญคือเขาบอกว่าในรุ่นนี้นะพี่ มีระบบควบคุมเสถียรภาพในการเข้าโค้ง
ใช่ฮะ
แล้วก็ในการขับ
มีตัวช่วยนะครับมีตัวช่วยฮะไม่ให้ล้อหมุนฟรีเจอทางลื่นเจออะไรพวกนี้มันก็เป็นมาตรฐานและระดับนี้เขาก็มีหมดนะครับ
มีตัวช่วย ใช่ครับ ก็คือ ใช่ครับ ช่วยให้ขับง่ายขึ้น
อ่า
ใช่ครับคือ
คือมันแก้การรถได้ดีกว่าเราขับนะครับแล้วก็ช่วยให้ปลอดภัย
จากเจนก่อนเนี่ยเขาบอกคือต้องรอเกิดอาการก่อนหมายถึงว่าถ้ามีอาการระบบถึงจะจับ
ใช่ใช่ ครับครับนี่เราแทบไม่ต้องแก้เลยนะครับ
แต่ในรุ่นนี้ไม่ต้องเลย เขาบอกแค่ขับไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะทำงานอยู่ตลอดเช็คให้ตลอด
ครับ
ไม่ต้องรอมีอาการแค่รู้สึกว่า
เขาเรียก
เริ่มแล้ว
มันมันเข้ามาแก้ทันทีเลย
อ่าเร็วขึ้นนะเขาบอกเนี่ยฮะไฟกระพริบด้านหน้ามีเตือนตลอดเลยฮะ
ครับ
โอ้แล้วนี่พี่แอ๊ลองเล่น <laughs> เฮ้ Google ยังครับ
โอ้มีอะไรเล่นเยอะอ่าก็เมื่อเช้าก็คุณโต้งก็ให้คุณโต้งลองลองให้ดูนะผมก็ไม่ค่อยชำนาญในพวกเทคโนโลยีพวกนี้นะ
<laughs> ครับ
อ่าคุณโต้งก็คุยกับเขาเขาก็คือสั่งอะไรปุ๊บ
ตอบเร็วมากอะ
อย่างเมื่อเช้าเราก็ให้แอร์เย็นไปเนี่ยเขาก็คุณโต้งก็บอกว่าเอ้ยลดพัดลมหน่อยปุ๊บเขาก็ลดให้นะเหมือนเราให้คนนั่งข้างปรับปรับเลย
ใช่ ครับ
ปุ๊บแล้วไม่มีปัญหานะมันค่อนข้างแม่นยำนะครับ
สวัสดี Google
ฉันมาแล้วค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
เปิดซันรูฟ
ได้เลย จะขอให้ ยู เอส บี เปิดซันรูฟ
โอเคนะพี่นะ ผมว่าโดยรวมเนี่ยใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับใช้ได้
ครับ มีไวลง wireless charger มาให้ในรุ่นนี้มีพอร์ต
ครับ
ยู เอส บีมาให้
ครับ
สี่ จุด
สมัยนี้เขามีกันนะมีไม่หมดนะครับมี
มีหมดเลยเป็น Type C ด้วย
เบรกโฮ
เบรกโฮ
มีทุกอย่างนะครับ
parking ไฟฟ้า
นะครับ
มีปุ่มไอ้นี่ด้วยฮะ อี วี Mode
ครับครับ
มีปุ่มชาร์จสำหรับเขาเรียกว่าถ้าเราขับรถด้วยความเร็ว ร้อย กิโลเมตรคงที่ต่อเนื่องครับ
ครับ
มันจะ regen ไฟกลับเข้าไปให้เราวิ่งได้เพิ่มอีก
ใช่ กิโลหนึ่ง
หนึ่งกิโลโห นี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะพี่นะ
นาทีหนึ่งใช่ไหมนาทีได้กิโลหนึ่งที่ที่ทำเมื่อเช้าเราฟังบรรยายนะ
ใช่ครับ ถ้าเรา ร้อยกิโลเมตรต่อเนื่องหนึ่งนาทีเนี่ย
อืมก็สบายสบายนะ
ครับ
สิบนาทีก็ได้สิบกิโลก็โอ้โหไปได้ไกล
โอ้ ไปได้ไกลครับ
แล้วโดยที่ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงนะ
ครับ
ใช้แต่ไฟที่แบตนะครับ
สมมุติในสามรุ่นเนี่ย
ครับ
อาร์ เอส E อี
ครับ
แอลเนี่ยฮะพี่แอร์คิดว่าพี่แอร์จะต้องไปแตะกับรุ่นไหนฮะ
ครับ ก็แล้วแต่งบนะตัวท็อปมันดีอยู่แล้วนะครับล้านแปดกับของที่ได้เนี่ยก็คือคุ้มค่านะครับถ้าเริ่มต้นที่ล้านห้าเนี่ยได้รถขนาดนี้นะแต่ว่าออปชั่นไม่เต็มขนาดนี้ผมก็ถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่พอนะใช้งานได้เครื่องยนต์เดียวกันอะไรเงี้ยนะความประหยัดอาจจะความหล่อน้อยลงหน่อยอุปกรณ์น้อยลงหน่อยก็มันก็รับได้นะหายไปอีกประมาณเกือบสองแสนกว่าเนี่ยเกือบเกือบสามแสนนะครับ
ครับ ครับ อ
ก็ถือืว่าพอรับได้แล้วถ้ามีงบเพิ่มอีกหน่อยก็มาตัวกลางมันก็ตามตามราคาตามเงินที่จ่ายนะพอเพิ่มเงินไปอีกแสนสองแสนก็ได้อะไรเพิ่มมาอีกนะครับแล้วก็จนไปยันไปถึงตัวท็อปก็มีทั้งซันรูฟทั้งอะไรระบบไฟระบบอะไรต่างๆก็มาครบก็ตัวท็อปนี่ก็สูงสุดแล้วนะครับ
ม ครับ ครับ
ก็ให้อะไรมาเยอะแล้วก็ต้องคงต้องรอมาใน change ถ้าเผื่อจะจะต้องการเพิ่มอีกคงต้องรอมาใน change ยังไม่รู้จะเขาเอาอะไรใส่มาให้เราอีกนะครับเพราะว่ามันก็เต็มเต็ม max แล้วนะไม่รู้ว่าจะมันเหลืออะไรอุปกรณ์เครื่องผมว่าเขากักไว้แล้วพูดตรงๆว่าเขาก็จะกักไว้แต่ว่าไม่รู้จะเหลืออะไรกักแล้วเราก็ดูว่ามันก็โอ้โหเยอะมากจนแบบเราใช้ไม่หมดนะ
ยากเหมือนกันนะพี่นะ กักไว้หน่อยแต่ไม่รู้จะอะไรใส่ไว้ ใช่ครับ
บางอย่างเราก็แทบไม่ได้ใช้เราก็ใช้เครื่องเสียงใช้ map ใช้ Google Map ก็โอเคแล้วถือว่า
สิ่งที่เราเห็นอยู่ครับ ใช่
ทุกอย่างมันก็ใช้
ผมว่าสมบูรณ์ใช่ในการใช้งานของของปกติครับ
พอแล้วละ เออ ก็คือแล้วแต่งบนะ
ครับ
งบเยอะมันก็ดีขึ้นไปแน่นอนนะครับตัวเริ่มต้นถ้าเรามีงบล้านห้าก็ถือว่าได้รถใหญ่ๆสบายๆวิ่งทางไกลแบบครอบครัวใช้สบายๆนะครับมันก็
ครับ ครับ คือต่างกันไม่กี่จุดเองนะพี่นะ
ใช่ใช่ฮะ
เมื่อกี้เท่าที่ดูมีล้อมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จุดมีสลูปอะไรครับ
มีซันรูฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือคือตามตามราคาแหละ
ต่างกันไม่กี่จุดต่างไม่
บางอย่างตัวท็อปเราก็ไม่ได้ใช้เช่นซันรูฟเราไม่ได้ใช้ก็อาจจะเล่นตัวกลางไปอย่างเงี้ยนะมันก็มีคุณค่าในราคาที่เราจ่ายนะครับก็ถ้าจ่ายขนาดนี้ก็ได้ได้คุ้มค่านะมันก็มี
ครับ ครับ ครับ
มี step ให้เราใช้นะครับ
อืมแล้วแต่ความ
ความใจใช้งานมากกว่า
อ่าความใช้งานแล้วก็ด้วย
และความพอใจที่เรางบประมาณที่เรา
งบ ที่เรามี
มีเออเราตั้งใจงบตั้งงบไว้เท่าไหร่นะแค่นี้คราวนี้มันวัดใจกันแล้วว่าจะคุณจะต้องการรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมัน
อ่า ครับ ครับ
ถ้าถ้างบขนาดนี้มันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่แล้วนะครับ
เธอถามเรื่องความปลอดภัย ในรุ่นนี้ Honda Accord เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันมาให้ด้วย
ครับ
ในรุ่นนี้ Connect นะฮะเป็น Honda Connect ของเขาเนี่ย
ครับ
ทำงานร่วมกันกับ Digital Key ซึ่งมีแค่โทรศัพท์แอปพลิเคชันของเขา
ครับ
คือเราสามารถสั่งการรถทั้งหมดได้เลยใช้งานทั้งหมดได้เลย อย่างตัวนี้โอ้โหสั่งการเปิดปิดรถ
ใช่อ่าอ่ามันมันมันอยู่นี่ก็มันเป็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 นฟังก์ชันที่เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วง่ายๆแล้วฮะ
ติดตามรถ สั่งล็อกรถในกรณี เป็นพื้นฐานไปเลยนะและนี่แต่ว่า Honda นี่เพิ่งจะใส่เข้ามาเป็นเป็นแอปที่เขาพัฒนาขึ้นมาอีกเจนหนึ่งแล้วตัวนี้ยังมีการเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะพี่
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เฟิร์มแวร์ผ่านอ่าเมื่อก่อน อี ซี ยู จะอัปเดตทีต้องวิ่งเข้าไปที่ศูนย์
นะฮะอันนี้ไม่ต้องละใช้ออนไลน์แล้วนะครับ
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลย ง่าย recall ก็จะจะส่งมาทางนี้เหมือนกันฮะ
ครับใช่
เวลาที่แบบเรียกลูกค้า recall
มีข้อมูลมีอะไรแล้วก็ให้เรียกเข้าศูนย์มีอะไรต่ออะไรเขาก็จะแจ้งข้อมูลมาให้ผู้ผู้ใช้รถนะครับ
ใช่ครับ ครับถือว่าดีไหมพี่อย่างนี้ดีนะสะดวกนะ
ดีครับดีดีก็มันก็สะดวกครับ
ทำให้ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลากับการที่ไปนั่งรออะไรเงี้ยผมว่าง่ายเลย
ใช่ใช่
Honda มีมาให้ด้วยนะตัวนี้มีมาให้ครบเลยครับ
ครับ ก็
นี่เวลาเราเปิดเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้จะแสดงภาพขึ้นมาเป็น lane watch ในการที่ที่เรามอง
อ่าอ่าอ่า เห็นชัดเจนไม่มีมุมบอดนะ
ขับแต่ว่าแผนที่ก็ยังมาอยู่บน Head Up Display แล้วก็หน้าจอกลางได้
อ่าเราเรา ไอ้แผนที่ไม่หลุดจากสายตาเรานะครับก็มา
ไม่หลุดเลยครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังตอนท้ายครับท่านผู้ชมว่า
ครับครับ ครับหลังจากที่เราขับรถ Honda Accord ใหม่มาตลอดทั้งวันนี้นะครับประมาณสองร้อยกว่ากิโลเป็นทั้งคนขับและคนนั่งได้รับทราบถึงความแปลกใหม่ที่ทาง Honda นำเสนอมาให้ในรุ่น Generation ที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ Honda Accord ก็ยังคงเป็นรถที่ขับสบายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิ่งทางไกลแบบที่เราวันวันนี้เราขับกันมานะครับแล้ววันนี้เราก็เจอทั้งโค้งทั้งทางตรงยาวๆนะครับโดยรถคันนี้ผมว่าเหมาะกับการวิ่ง touring นะครับเป็นท่องเที่ยวแบบครอบครัวช่วงล่างจะเน้นค่อนข้างนุ่มนะครับเน้นที่นุ่มแต่ว่าก็ยังมีความเกาะถนนแล้วก็หนึบอยู่อาจจะไม่ถึงกับแนวสปอร์ตเหมือน Civic รุ่นน้องเขาอะนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจัดจ้านมากนะครับเครื่องยนต์นี่อัตราเร่งดีมากพอเครื่องยนต์ทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอัตราเร่งหายห่วงนะครับผมว่าก็เร็วน้องๆรถไฟฟ้าแล้วก็อัตราประหยัดประมาณยี่สิบได้นะครับถ้าวิ่งทางไกลนะครับวิ่งเร็วๆก็อาจจะถึงสักสิบหก สิบเจ็ดนะแต่ถ้าวิ่ง cruise ธรรมดาๆนี่ผมว่ามีแต่ยี่สิบนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับการเก็บเสียงดีมากถ้าที่ลองขับมานี่เงียบมากแล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยให้มาดีมากนะครับโดยเฉพาะเครื่องเสียงที่พัฒนาร่วมกับ Bose ที่ให้ลำโพงมารอบคันนะครับมิติเสียงดีเลยนะครับเหมือนอยู่ในห้องฟังเพลงการเก็บเสียงเงียบมากช่วงล่างจะนุ่มนั่งสบายเน้นครอบครัวไม่ถึงกับวิ่งเร็วๆแบบสปอร์ตแบบซิ่งๆนะครับความเร็วสักหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนี่ก็ถือว่ายังเอาอยู่นะครับและเข้าโค้งต่างๆนี่ให้ความมั่นใจนะครับโดยรวมๆและความสะดวกสบายให้มาครบแล้วก็อุปกรณ์เพียบนะครับแบบที่ตามที่เราเล่าๆกันมานะครับโดยเฉพาะภายในนี่สวยงามขึ้นมีกลิ่นอายของ generation ใหม่ของ Honda นะครับก็ขอบคุณทาง Honda ให้เราได้ขับรถ generation ใหม่ของ Honda ในวันนี้นะครับครับฝากติดตาม ไลฟ์สไตล์ สองสองสี่ ดอท คอม นะครับก็พบกับพวกเราได้ตลอดนะครับ